ดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map King Legacy กันนั่นเองวู้ฮู้ก็ห่างหายกันไปนานใช้ได้เลยนะครับ ผมก็จะกลับมาทำอีกเนาะ ซึ่งวันนี้จะมาฟาร์มถึงเลเวลไหนดี เอ่อ ถ้าจะดูจากสถานการณ์ก็เป็น เอาเป็นเลเวลหกร้อยห้าสิบแล้วกัน อู้อันนี้ผลพานะครับ ผมสุ่มได้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ นี่ ตัวผมน่ารักปะโห ตอนนี้ผมก็มีฮาคิเกาะแล้วนะครับ นี่งอ ที่ขา โห แล้วชุดผมเป็นแบบเนี้ยเอ้ย โทษทีนะ แต่จำเป็นว่ะ เอ้า ตายแล้วเหรอ กระจอกว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว บาเรารีบไป เรารีบมุ่งหน้าไปก่อนที่เราจะฟังมันแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ก็ด้วยนะครับกำลังใจผมจะคลิปต่อไปนี้เนาะ ไปไปดูกันเลย ถ้าผมจำไม่ผิดเกาะที่เราจะต้องฟาร์มน่าจะเป็นเกาะทะเลทรายนะ เลผมว่านะ King Legacy เนี่ย เลเวลขึ้นเร็วกว่า Blox Fruits มากเลยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยสนุกนะครับ เออผมว่า Blox Fruits สนุกกว่านะ งี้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 ผมจะกลายเป็นชอปเปอร์ตัวจริงแล้วดิ ตัวก็เล็กเล็กปิดไฮคีก่อน ตัวก็เล็ก แถมใส่หมวกชอปเปอร์ โห แล้วอาวุธประชีดแม่ง อันโคตรใหญ่อะมาไปรับ quest กัน ไม่ได้เล่นนานจนเกือบจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค ต้องไปตีไอ้นี่สินะ นี่ ไต่สายงูอายอผมรู้แล้วส skill นี้มันใช้ยังไงทุกคน กดค้างเว้ย นี่สกิลน้ำแข็ง ปิ้วโว้โว้เปิดอาคีแบบชวบอืมติปาร์ตี้ ดูท่าดิ อะไรครับเนี่ย ผมใช้หมดอ่ะ เออ บอกคำนี้ว่าใช้ได้หมดไม่สนลูกใครอ่ะ เอาเฮ้ย ได้ เนี่ย ไม่ตายอีก โห ตายยากตายเย็นว่ะ ปลาบูปลาบูปลาบู จะถึงไหมเนี่ย ร้อยห้าสิบเนี่ย ผมยังต้องฟาร์มอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย ผมอัพให้มันเท่ากันหมดแล้วเนี่ย ผมเป็นคนชอบแบบการแบบที่มันแบบเท่าๆกันอะ ปารีบฆ่าแล้วรีบไป quest ต่อไปกันเถอะ นี่ไงสกิลน้ำแข็ง โอ้ว้าว very good มากครับ ดูท่าดิโยโย่ย่อย่อชุบปุ๊บ หรือปุ๊บปุ๊บ ชัวปั๊บปั๊บโอ้โหไม่โดน อือหือโชว์เท่เกินไปก็ไม่ดีนะ มาดิ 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 ง้อตาย เป็นไงล่ะ กระจอก อือฮ่าฮ่า เงี้ยงี้งี้งี้ เมื่อไหร่ผมจะได้ไป quest quest ต่อไปเนี่ย ผมอยากไป quest ต่อไปแล้ว เฮ้ย ไม่อยากอยู่ quest เดิม เบื่อ นี่ไง damage คือแบบจัดจ้า ติปาร์ตี้ก็ถ้า อุ๊ย damage เป็นพันเลยเหรอ เป็นล้านเลยเหรอพี่ เอาเฮ้ย ไม่ skill อยากชอบ โอเค ที่ผมชอบของ King Legacy นะครับ ก็คือตอนอัพเนี่ยมันอัพเท่ากันได้ไม่เหมือน Blox Fruits นะมันจะเท่ากันไม่ได้เลย เพราะมันมีให้อัพเยอะมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วอัพแล้วเราอัพ max ได้แค่สามอย่างเท่านั้น ไหนดูดี damage เท่าไหร่ ปาเกือบสองพัน โอ้โห ไม่โดนสักนัดเดียว โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ very good มากครับ จูดี้จูดี้ อะไรเนี่ย จะมา trade อะไรตัวนี้ ไม่เอา เออ จูดี้เอ้ย นี่ผมต้องเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเอ้ย แม่ง ยี่สิบปะเนี่ย ผมต้องเลเวลหกร้อยยี่สิบไหม นี่ยิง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  โหยิงยิงยังยิงไม่หมดเลย อ้าวเฮ้ยไม่โดนเฉยอ้าวเฮ้ยไม่โดนทั้งสอง skill เลย เอาเฮ้ย ทีนี้มาไม่สวย ก็เมื่อวานนะครับลงคลิปคอออฟไปก็คือแบบ ผิดหวังมาก แบบโอ้โห แพ้เอาแพ้เอาอะคิดดูดิ แพ้แล้วแพ้อีกอะ แบบ โคตรเศร้าอะ มาดิยิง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  โอ้ โอ้ว้าวเล่นเอาเกือบตายกันเลยทีเดียว โอ้ย นี่มันโป เกือบละเกือบละเกือบอะไรเกือบตุย เกือบตุยแล้วไม่ละเรา ขอเธอหกร้อยยี่สิบแล้วเปลี่ยน quest เบื่อละ เพราะว่าชาตินี้มันน่าจะไม่เสร็จนะ หรือเปล่า เสร็จนะชาตินี้ แต่ชาติหน้าไม่รู้ว่าอะไรต่อ อะไรครับเนี่ย มาดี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  ปึ๊บ ชวบงอเตปาตี้ damage โคตรจัดจ้าง จัดจ้าน feeling good มากครับ แต่ ขาไฟก็หมดเร็วอยู่นะ เดี๋ยว มันยังอยู่ quest เดิมอีกเหรอ เออ ผมยอมอ่ะ โอ้โห ผมเบื่อเนี่ยต้องมาตีตัวเดิมๆเนี่ย โอ้ สภาพ ยังจะต้องมาตีตัวแบบนี้เดิมๆไปเนี่ย แล้วผมไม่มีโค้ดคูณสองด้วย เฮ้ย ทนเถอะ อืม ทุกอย่างที่มีก็ ใช้ไปให้หมด อืม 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 น่าจะต้องเป็นหก เอ่อ หกร้อยสามสิบนะ ถึงจะเปลี่ยน quest ได้ ไม่นะไม่ ทำไมมัน รันทดแบบนี้ โอ้ ผมว่าน่าจะใช่นะ เอาดี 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 ใช้สเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่เริ่ม ปุ๊บแล้วก็ ส่งนกพิราบไปก็ไม่โดนอีก นกอะไรนี่ โอ้ว้าว โอ้ very good มากครับ ทะเลอะไรไม่มีน้ำ ทะเลทรายไง หมาอะไรปีนต้นมะพร้าวได้ หมาพยายามครับ จระเข้โดนตัดหางแล้วจะเป็นอะไร คอมเมนต์บอกเลยได้เลยนะครับ แล้วปลาอะไรคลองทะเลก็คอมเมนต์มาบอกเลยเลยนะครับ ฟู่ ว่าจะถามประมาณสี่คำถาม แต่ดันบอกคำตอบไปแล้วสอง ใครรู้ก็คอมเมนต์มาเลยนะ ว่า จระเข้โดนตัดหางแล้วจะเป็นอะไร แล้วปลาอะไรคลองทะเลนะครับ เออ นั่นแหละ โอ้ very good very good มากครับ โห เมื่อกี้กับทำ damage ได้หกพัน หกพันละ แต่แม่ง combo บ่ได้ เอาเอา เย้ เพิ่มมาหนึ่งเลเวลดีใจจังเลย ชาตินี้มันจะฟาร์มเสร็จไหมเนี่ยเฮ้ย งั้นผมจำกัดเวลาคลิปเป็น เอ่อ สิบสี่นาทีแล้วกัน คือแบบ นานจริงนะเนี่ย มันเข้าถึงได้ เอาได้ อยากโดนไอ้จำเรืองเหรอ เฮ้ย มาดี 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 ไม่ได้ข่าวฟู ไม่ได้ข่าวฟู เอาเฮ้ย ผลเลยครับเนี่ย ผลเลยครับฟู ผมอยากได้ผลโมจิมากเลยอะในแบบเนี้ย King Legacy เนี่ย แต่ก็ยังไม่เคยสุ่มได้นะครับ แต่ให้ได้ก็ดี อาชีชีชี เพราะโค้ดไอ้ รับเพชรอะมันอันนั้นแล้ว มันหมดอายุแล้ว แล้วผมก็ใช้ไปหมดแล้วด้วย อืม นี่ นี่ไง จะมาได้ไกลไหมคราวนี้ ฮ่าฮ่ามาได้ไม่ไกลอ่ะ อ่อนเกิน เออ แล้วไม่โดนอีกไง เอ้า อีหยังวะ เออ ปล่อย skill ไปมั่วเลยเรา นี่ไง เออ ในที่สุดย้าย quest ได้สักที โห ฟาร์มตั้งนาน ในสุดก็เปลี่ยน quest ได้ โอ้โห ท้อเลย หวัดดี ทำไมหน้าตามันอุบาทจัง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ spawn point บัตร ไม่ อะไรเนี่ย สไปเดอร์แมน อ๋อ ไม่ใช่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ก็ยิงไป ว้า ผี ผี Ghost Rider ตามผม โอ้ ทุกคนว่าผมควรเปลี่ยนผลฟาร์มปะ เออ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูผลในกระเป๋านะคะ ว่ามีผลอะไรบ้าง ใครไอไอใครแบบไอคอมคอมเมนต์ไหนดีที่สุดผมก็จะเลือกคอมเมนต์นั้นนะครับ เฮ้ย ผมตีมันไม่ตายไม่โดนด้วยเนี่ย อะไรครับเนี่ย บอสเปลี่ยนไป อ้าวเฮ้ย ตุ้มเลย ผมโดนยิงระเบิดตายตุ้มเลย เฮ้ย แต่เราเกิดตรงนี้ นี่ไง เสร็จโจร เปิดฮาคิเลย แล้วเรามาเปิดฮาคิอะไรตอนนี้ งำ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  โอลา โอลาตาโอลาตาเลลู ว้าวว้าว จะว่าไปมันก็ฟาร์มเลเวลง่ายอยู่นะ ฟาร์มตั้งแต่เช้ายันเย็นอะ แล้วก็ตั้งแต่เย็นยันเช้าอะเออ ดี ปาสะเก็ดน้ำแข็งไป ปิ้ว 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 เตะปาร์ตี้โชว์เลย โอ้ยแล้วใครมันมาเป่าอะไรวะเนี่ย เป่าได้เป่าดีจริงๆเว้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุดเอาเบลไอโบไป ตีแทบไม่โดนเลยเว้ย เอาเฮ้ย skill ไม่โดน เฮ้ย skill ระเบิดมันนี่คือแบบ ไม่เบาๆเลยนะ โคตรแรง จะตายไหม ไม่ตายแต่เกือบตาย แต่ผมขอฆ่าให้ตายก่อนละกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 มา ใครกลัววะไอโบมาเลย ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ผมแบบไม่แทบแทบจะไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วเนี่ย เออใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าอยากให้ผมทำเกมอะไรคอม หรือว่า Roblox map อะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมจะทำ ตามที่ทุกคนคอมเมนต์มา อืม อืม ไอตอนผมลงโพสต์ไอเอ้ยผมได้พูดไปยังวะช่างเถอะ ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่ามินิโมผมก็ มินิโวนะครับเออเห็นไหม ไม่คอมเมนต์ผมก็ไม่ทำให้เออ แค่แหละ คอมเมนต์ผมก็ทำให้นะครับ นี่เรามีเงินหนึ่งแสนเร็วจังวะ แต่ราคาสมผลเนี่ยดิ โคตรแพง เออเดี๋ยวนะนี่เราตีมาตั้งหนึ่งนาทีเลยเหรอ มาปิดคลิปกันดีกว่า งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ก็ด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้